To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
เอาเค้กมา
Happy birthday Tie in tie in
Happy birthday
day to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ เต้าแดงทั้งหลายก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆ อยู่ด้วยกันแบบ มีสติ อยู่ด้วยกันแบบว่าเขาเรียกว่า
ความสุข
อยู่ด้วยกันแบบมี การอวยพรและเทศไปด้วยในตัว ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เราอยู่ด้วยกันมาก็ตอนโอ้โหนานอยู่เหมือนกันนะ แรกเริ่มน่าจะประมาณ7 เดือนได้แล้วปะ
แต่แดงเกิดได้5
7 เดือนละ
เดือน
มากกว่า6 เดือน
แดงที่แบบกับจุดกำเนิดแดงอะ5 เดือน
7เปล่า
ห้าเราไลฟ์
อ่ะห้าอ่ะห้านะ
กระซิบแต่ว่ามันเข้ามาอยู่นะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โตไป ขอให้แดงทุกคนเป็นเด็กดี เชื่อฟังว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือทั้งหมดทั้งมวลเวลาที่เราเทศหรือเราว่าเราอะไรก็ตามเป็นเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็เพราะว่ารักนั่นเองครับผมอยู่อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆ
มีความสุขมากๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีสติว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ